ภาคธุรกิจร่วมแสดงความคิดเห็นรัฐธรรมนูญที่พึงปรารถนา หวังแก้ปัญหาสิ่งกระทบภาคธุรกิจ เสนอออกกฎหมายเอาผิดผู้ละเมิดสิทธิ และกำหนดโทษเจ้าหน้าที่รัฐหากไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง และควบคุมบทบาทรัฐวิสาหกิจค่ะ ศาสตราจารย์สุกิจบุญบงการรองประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนา สานพลังนักธุรกิจในการมีส่วนร่วม และรับฟังความคิดเห็นต่อการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ร่วมกับสถาบันพระปกเกล้า เพื่อรับฟังความคิดเห็นของภาคธุรกิจที่เป็นประโยชน์ต่อการร่างรัฐธรรมนูญ ในฐานะที่เป็นกลไกสำคัญต่อการขับเคลื่อนประเทศโดยศาสตราจารย์สุกิจได้กล่าวย้ำว่ายังมีความต้องการรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วน ทั้งภาควิชาชีพ ภาควิชาการ ภาคประชาชน และภาคธุรกิจ ซึ่งจะเป็นข้อมูลคู่ขนานกับข้อเสนอแนะของสภาปฏิรูปแห่งชาติ ในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ไปพร้อมกับการจัดทำบันทึกเจตนารมณ์ร่างรัฐธรรมนูญโดยละเอียด เพื่อให้เกิดความเข้าใจในร่างรัฐธรรมนูญที่ตรงกันต่อผู้นำไปปฏิบัติ ฝ่ายการเมืองและการตีความทั้งนี้รัฐธรรมนูญร่างแรกจะแล้วเสร็จในวันที่ 17 เมษายนนี้ คาดว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ในปลายปี 2558 และมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแล้วเสร็จในปี 2559 นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์หลักของร่างรัฐธรรมนูญที่ต้องการสร้างฐานประชาธิปไตยให้มีความเข้มแข็ง เพราะที่ผ่านมาประชาชนยังไม่ให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมทางประชาธิปไตยอย่างเต็มที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงต้องการสร้างความตื่นตัวทางการเมืองของประชาชน ให้พลเมืองเข้มแข็งและเป็นใหญ่ ยืนยันว่าไม่มีแนวคิดมาจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ต้องการให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรม โดยจะมีสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ เป็นนกลไกควบคุมการเมืองให้ใสสะอาด ซึ่งนักการเมืองทำตามกฎหมาย และมีจริยธรรมควบคู่กัน ขณะที่ร่างรัฐธรรมนูญจะทำให้เกิดการกระจายพรรคการเมืองเข้าสู่สภาส่วนเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำของสังคม จะอาศัยการสานพลังร่วมกันของทุกกลุ่มในการขับเคลื่อน อย่างไรก็ตามความเห็นต่อรัฐธรรมนูญที่นักธุรกิจพึงปรารถนา โดยส่วนใหญ่ต้องการให้มีคือ ส่งเสริมและการคุ้มครองการค้าเสรีและธุรกิจเอกชน เพราะที่ผ่านมาเน้นแต่การกำกับดูแล ยังขาดการส่งเสริมจากรัฐอย่างเต็มที่ ซึ่งเสนอให้แยกองค์กรกำกับควบคุมดูแลออกจากหน่วยงานกำกับนโยบายและผู้ประกอบกิจการและลดบทบาทรัฐวิสาหกิจที่ทำธุรกิจแข่งขันกับเอกชนโดยตรง แต่ไม่รวมการแข่งขันเพื่อสาธารณูปโภคพื้นฐาน บัญญัติถึงสิทธิหน้าที่ บทบาทของภาคประชาชน ความรับผิดชอบ และการไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น อย่างการชุมนุมรวมตัวของกลุ่มคน ต้องไม่กระทบกับภาคเศรษฐกิจ ซึ่งเห็นว่าจะต้องให้ความรู้ ให้การศึกษาแก่ประชาชน รวมถึงออกกฎหมายกำหนดบทลงโทษ ผู้ที่ละเมิดสิทธิผู้อื่นอย่างเข้มงวด ต่อเจ้าหน้าที่รัฐ หากไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ตลอดจนสร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อการอยู่ร่วมกัน และให้คำนึงถึงการบังคับใช้กฎหมาย การต่อต้านทุจริต การสร้างอนาคตประเทศ และบัญญัติคุณสมบัติที่มาของนักการเมือง พร้อมเสนอให้มีการปฏิรูประบบเก็บภาษี โดยให้มีการสำรวจใหม่ และขยายฐานการเก็บภาษี ส่วนเรื่องที่กระทบต่อสิทธิประชาชนตามที่รัฐธรรมนูญรองรับไว้ ต้องผ่านประชาพิจารณ์ และให้มีการทบทวนแนวทางปฏิรูปทุก 5 ปี ตลอดจนกำหนดให้มีจำนวนพรรคการเมืองไม่เกิน 33% ตลอดจนควบคุมจัดตั้งบริษัทลูกของรัฐวิสาหกิจ ให้อยู่ภายใต้กำกับจากรัฐ คณะกรรมาธิการปฏิรูปเศรษฐกิจการเงินและการคลังสปช.ย้ำ จัดสรรงบประมาณต้องยึด 3 ด้าน มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ พร้อมเตรียมศึกษาพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณปฏิรูปให้ทันสมัยค่ะ นายสมชัย ฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปเศรษฐกิจการเงินและการคลัง สภาปฏิรูปแห่งชาติ กล่าวภายหลังการประชุมเพื่อพิจารณาประเด็นการปฏิรูประบบงบประมาณว่า ที่ประชุมมีความเป็นห่วงการจัดสรรงบประมาณ ซึ่งจะต้องยึดหลัก 3 ด้านประกอบด้วย การจัดสรรในเชิงอำนาจหน้าที่ การจัดสรรในเชิงพื้นที่ และการจัดสรรในเชิงวาระ โดยงบประมาณที่ใช้จะต้องจัดทำเอกสารอย่างละเอียด ขณะเดียวกันจะต้องเน้นการสร้างธรรมาภิบาลและประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ รวมไปถึงต้องมีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ พร้อมกันนี้เตรียมศึกษาพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ เพื่อปฏิรูประบบงบประมาณให้ทันสมัย ด้านนายสมศักดิ์โชติรัตนสิริ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ และสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติระบุว่า เรื่องการจัดสรรงบประมาณจะต้องครอบคลุมถึงรายได้ งบสะสม รวมถึงรายการนอกงบประมาณรายจ่ายประจำปี ซึ่งจะต้องจัดทำเป็นเอกสาร ขณะที่การจัดสรรงบผูกพันข้ามปี จะต้องผ่านความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และคณะรัฐมนตรี ทั้งนี้ได้มีการจัดตั้งสำนักงบประมาณในพื้นที่ 18 เขต เพื่อให้คำปรึกษาและบริหารงานงบประมาณ ตลอดจนติดตามการใช้จ่ายงบประมาณ เนื่องจากรัฐบาลชุดปัจจุบัน เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบริหารงบประมาณในพื้นที่ของตนเอง กลับมาติดตามข่าวรัฐสภาได้อีกครั้งในช่วงต่อไปค่ะ